สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้พี่อยากจะขอแนะนำตัวเองให้กับน้องๆทุกคนนะคะ พี่ชื่อว่าสุวพิชชาบุญธรรม ชื่อเล่นชื่ออิงค่ะ การศึกษาจบระดับปริญญาเอก สาขาวัสดุศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ พี่มีประสบการณ์ทำงานในการเป็นนักวิจัยหลังปริญญาเอกที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็มีประสบการณ์สอนเป็นติวเตอร์มากว่า สิบสี่ ปีแล้วค่ะ นักเรียนที่เคยเรียนกับพี่นะคะ ก็สามารถสอบติดคณะแพทยศาสตร์ สัตวแพทย์ พยาบาลศาสตร์ นิติศาสตร์ บริหารธุรกิจ เตรียมทหาร แล้วก็สาขาอื่นอีกมากมายเลยค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะ พี่ก็ยังทำเป็นติวเตอร์อยู่ค่ะ ซึ่งสอนวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งวิชาฟิสิกส์ เคมีชีวะ โลก และดาราศาสตร์ค่ะ สอนตั้งแต่ระดับประถมจนถึงมหาวิทยาลัยเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ พี่ได้สร้างช่อง YouTube ขึ้นมาค่ะ ชื่อว่า INK Lab with Mata ค่ะ Mata คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นแม่มดผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ Mata จะเป็นแม่มดผู้ยิ่งใหญ่ได้ก็ต้องเข้าเรียนโรงเรียนเวทมนต์พ่อมดแม่มดค่ะ ซึ่งโรงเรียนนี้ต้องสอบเข้าเอานะคะ และสิ่งที่จำเป็นก็คือจะต้องมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เพื่อสอบเข้าค่ะ แต่ว่า Mata นะคะ ก็พยายามที่จะตั้งใจเรียนในโรงเรียนของ Mata แล้ว แต่เนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยมีกิจกรรมมากเกินไป มีการบ้านเยอะเกินไป ทำให้ตัว Mata เองเนี่ยไม่สามารถจัดแบ่งเวลาของตัวเอง เพื่อจะทบทวนความรู้ได้ค่ะ ทางเรานะคะก็เลยจัดทำคลาสเรียนขึ้นมาเพื่อ Mata แล้วก็น้องๆที่มีปัญหาเดียวกับ Mata โดยเฉพาะเลยค่ะ และจากที่เรารู้ว่า Mata มีกิจกรรมที่โรงเรียนจะต้องทำมากมาย รวมถึงการบ้านก็เยอะด้วย เราจึงได้สร้างวิดีโอขึ้นมา ให้มีความยาวไม่ยาวมากเกินไปค่ะ สามารถดูจบได้ในช่วงเวลาสั้นๆ อาจจะดูในระหว่างการเดินทางไปโรงเรียน หรือว่าก่อนหรือหลังรับประทานอาหารเย็นก็ได้ค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญกับโลกปัจจุบันมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีคนส่วนใหญ่มองว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากค่ะ การที่คนส่วนใหญ่มองว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ยากนะคะ ก็เพราะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยในบางครั้งเนี่ยมันก็ยากเกินกว่าจินตนาการให้เห็นภาพได้ชัดเจนค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงพยายามที่จะสื่อสารด้วยการใช้ไดอะแกรมหรือว่ารูปภาพมากมายเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถเห็นภาพทางวิทยาศาสตร์ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ และเราก็ได้ใช้ความพยายามอย่างหนักเลยค่ะ เพื่อที่จะสร้างเนื้อหาให้ทุกคนที่ดูนะคะ รู้สึกว่าเป็นเนื้อหาที่เข้าใจง่าย เหมือนกับการทำช่อง YouTube ทั่วๆไปค่ะ น้องอาจจะเคยได้ยินผู้ปกครองบางท่าน คุณครูบางท่านพูดไว้ว่า ถ้าเราไม่เรียนจบให้สูงๆ เราจะไม่มีอนาคต ไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ที่ดีใช่ไหมคะ แต่ในโลกความจริงในปัจจุบันนี้นะคะ มีอาชีพมากมายเลยค่ะ ที่ไม่จำเป็นต้องเรียนจบให้สูงจนถึงมหาวิทยาลัย ก็สามารถที่จะประกอบอาชีพและสร้างรายได้ให้กับเราได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการเป็นยูทูบเบอร์นะคะ น้องสามารถทำได้ตอนอายุเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดเพศ แล้วก็ไม่จำกัดความรู้ด้วยค่ะ อย่างตัวพี่นะคะ ตั้งแต่สมัยมัธยมปลายก็ไม่มีความคิดค่ะ ว่าจะมาถ่ายวิดีโอลงช่อง YouTube แบบนี้ค่ะ หรือว่าน้องบางคนนะคะ อาจจะมีความชอบหรือความถนัดทางการวาดภาพ การร้องเพลง การเต้น การเดินแบบ น้องก็สามารถใช้ความชอบหรือความสามารถนั้นนะคะ ไปประกอบอาชีพเพื่อหารายได้ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การเรียนในโรงเรียนจนจบมหาวิทยาลัย ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดในชีวิตของเรานะคะ แต่ถ้าน้องมีความใฝ่ฝันที่อยากจะประกอบอาชีพเป็นหมอ พยาบาล นักวิทยาศาสตร์ นักบิน หรือว่าวิศวกร อาชีพเหล่านี้นะคะ มีความจำเป็นอย่างมากค่ะ ที่จะต้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ พี่ไม่อยากให้น้องหลายๆคนทิ้งความฝันที่อยากจะประกอบอาชีพเหล่านี้ เพียงเพราะว่าน้องไม่เข้าใจหรือว่าไม่เก่งทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ พี่จึงได้สร้างช่อง INK Lab with Mata ขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะสนับสนุนให้น้องมีความเข้าใจทางด้านวิทยาศาสตร์มากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นก้าวแรกในการเดินทางตามหาความฝันของน้องนะคะ พี่มั่นใจมากเลยนะคะ ว่าถ้าน้องได้ดูวิดีโอเนื้อหาวิทยาศาสตร์ของเรา น้องจะได้รับความรู้พื้นฐานอย่างเข้าใจและเพียงพอ เพื่อที่จะนำไปต่อยอดความรู้ในระดับที่สูงต่อๆไปค่ะ และถ้าน้องไม่อยากพลาดวิดีโอของเรานะคะ น้องสามารถกดติดตามช่องของเราเอาไว้ได้เลยค่ะ น้องสามารถกดแชร์วิดีโอของเราเพื่อชวนเพื่อนๆน้องๆมาดูด้วยกันนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ